สวัสดีครับ พบเจอกันนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์นะครับ ก็ หาทุกวัน มีทุกวันเช่าทุกวันซื้อทุกวัน นะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยว่าผมชอบหรือเปล่านะ บางทีเช่ามาก็ ชอบเยอะบ้างชอบน้อยบ้างแล้วแต่นะครับแต่บางทีพอเช่าก็เช่า นะครับเนาะ คือในการเล่นวัตถุมงคลเนี่ย ผมว่าในแต่ละท่านอาจจะมีเขาเรียกว่าไงล่ะ ทักษะในการดูทักษะในการเล่นอาจจะแตกต่างกัน นะครับ ผมสังเกตจาก เซียนพระหลายๆท่าน นะครับ ก็เซียนพระรุ่นเก่า นะครับหลายๆท่านที่ เขาเรียกว่าไง ในการเล่นพระเนี่ยบางทีก็ดูกันคนละสไตล์ นะครับบางทีก็ดูกันคนละสไตล์คนละแบบ นะครับบางทีเราดูว่าแบบนี้ ไม่ใช่ นะครับ แต่บางที หลายๆท่านก็ว่าใช่ นะฉะนั้นนะครับในการดูพระบางทีผมถึงพูดตลอดเลยว่า ความชอบอาจจะไม่เหมือนกัน นะครับแต่สุดท้ายก็ มีกรรมการดูให้บ้างมีอะไรบ้างนะครับกรรมการที่นี่ก็หมายถึงคนที่ เราคิดว่าเขามีความรู้ความชำนาญนะครับเป็นคนตัดสินให้ นะครับแต่ถึงกระนั้นก็ เราก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างครับมันเรื่องปกตินะครับที่เราจะเชื่อถือได้หรือเปล่านะครับ บางทีผมก็เชื่อตัวผมเอง ส่วนใหญ่ผมเชื่อตัวผมเองนะครับผมไม่ค่อยจะนี่กับใครเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าก็รู้จักกับ เซียนใหญ่ก็หลายๆท่านอยู่นะฮะเนาะบางทีเราก็ ดูเราก็รู้อยู่ ฉะนั้นก็ เชื่อตัวเอง ถ้าเป็นส่วนใหญ่ นะครับแต่อันไหนไม่รู้ก็บอกไม่รู้เนาะนะครับอันไหนไม่รู้ก็บอกไม่รู้ นะครับอ่ะก็มาดูพระแล้วกันวันนี้ผมได้พระอะไรมาบ้าง เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้บอกว่า พระอย่างนั้นเก๊พระอย่างนี้แท้เก๊แท้ตำหนิอะไรตรงไหนผมไม่ได้พูด นะครับผมก็จะบอกแค่ว่าพระแบบนี้เขาเรียกพระอะไร นะครับใครเป็นผู้สร้าง นะครับสร้างในยุคประมาณไหนพศอะไรประมาณไหนอะไรประมาณนั้นมากกว่า นะครับผมจะไม่ได้บอกว่าตำหนิตรงนี้แท้นะครับถ้าไม่มีตรงนี้เก๊อะไรประมาณนี้ นะฮะผมจะไม่ได้ชี้ขนาดนั้นนะครับเนาะ จะแค่ว่ารวมๆนะครับเอาแค่ภาพรวมๆก็พอว่าแบบนั้นแบบนี้เป็นยังไง นะครับเนาะ อ่ะไหนมาดูกันนะครับผมได้อะไรมาบ้างวันนี้นะฮะ ก็ <coughs> วันนี้ได้อะไรมา ได้เลี่ยมเงินมาเพิ่มองค์หนึ่ง นะครับหลวงพ่อปาน คือในการเล่นพระหลวงพ่อปานเนี่ย หลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนี่ย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย นะครับพระหลวงพ่อปานเนี่ย จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด นะครับ เป็นทรงสัตว์ <coughs> นะครับเป็นทรงสัตว์ นะครับไม่ว่าจะเป็นทรงไก่ ทรงนก ทรงปลา ทรงเม่น ทรงครุฑทรงหนุมาน นะครับ เนาะครบไหมทรงไก่ทรงครุฑ ทรงหนุมานทรงปลาทรงเม่นทรงนกโอเคครบ นะครับจะเป็นรูปสัตว์ นะครับสัตว์พาหนะ6ชนิด นะครับ หลวงพ่อปานนะฮะนะครับท่านเป็นเกจิที่ค่อนข้างที่จะเก่งมาก นะครับเนาะค่อนข้างที่จะเก่งมาก คงไม่มีใครนะฮะไม่รู้จัก พระเครื่องหลวงพ่อปานวัดบางนมโค นะครับ ก็ ลักษณะ พระของท่านเนี่ย นะครับจะเป็นเนื้อดิน จะมีทั้งเนื้อดินเนื้อผง นะครับจะเป็นเนื้อดิน นะฮะ ที่เขาอุดผงข้างบนน่ะนะครับที่เขาอุดผงข้างบนน่ะ นะครับหลวงพ่อปานแต่ก็ส่วนใหญ่ก็เขาไป แค่เขาก็จะแค่เอาผงวิเศษเนี่ยนะครับคนสมัยก่อนก็จะแค่เอาผงวิเศษนะครับเอาไป รักษาโรค นะครับก็เลยสมัยก่อนก็เลยทำให้บางที พระค่อนข้างที่จะ ไม่มีผง จุกข้างบนเนี่ย นะครับไม่มีผงไม่มีรอยไม่มีผงวิเศษนะครับที่จุกข้างบนเนี่ย นะครับก็ แต่สมบูรณ์ก็มีนะครับอย่างองค์นี้เป็นทรงไก่ นะครับความหมายพระทรงไก่ก็อะไรฮะทำมาค้าขายเมตตามหานิยมหากินเก่งไก่คุยเขี่ยเก่ง นะครับไก่คุยเขี่ยเก่ง นะครับก็ แต่ละความหมายเขาก็มีแต่ละอย่างกันไปนะครับข้าราชการก็ชอบทรงครุฑ นะครับข้าราชการก็ชอบทรงครุฑ นะครับ พวกทางหนุมานก็ดีทางด้านการปกครองแคล้วคลาดนะฮะ เนาะจริงๆแต่ถ้าถามผมเนาะ ดีทุกพิมพ์ฮะ นะครับหลวงพ่อก็ปลุกเสกดีทุกพิมพ์ นะครับอย่างวันนี้ก็ ดูส่องแล้วพระมีธรรมชาติความเก่า นะครับพระมีธรรมชาติความเก่าองค์นี้เป็นทรงไก่ ไก่ก็แยกออกไปอีก นะครับไก่ก็แยกไปอีกว่าไก่มีอะไรบ้าง นะฮะ ไก่หลวงพ่อปานมีพิมพ์ไหนบ้างนะไก่หางพวงไก่หางรวม หาง5เส้น4เส้น3เส้นโอ้เยอะแยะไปหมด นะครับ ฉะนั้นพระหลวงพ่อปานเนี่ยผมถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างจะมีจำนวนค่อนข้างมาก นะครับมีจำนวนค่อนข้างมากนะ ฉะนั้นผมเชื่อว่าน่าจะพอมีบ้างนะครับของที่หลุดของที่หลง นะครับ บางทีถ้าเราจะไปเช่าแต่กับ ผู้รู้อย่างเดียวก็อาจจะราคาแพงนิดนึง นะครับแต่ถ้าเราพอจะ มีความรู้ในการดูพระผมว่า ยังพอที่จะสามารถหาของได้อยู่เนาะ นะครับผมเชื่ออย่างนั้นเนาะ นะครับ ผงที่เขาใช้จุกที่เขาเรียกว่าผงวิเศษเนี่ย นะครับ จะมีอะไรฮะนะครับเขาเรียกว่าผงวิเศษ3สูตรที่บรรจุในองค์พระนะครับก็จะคือก็จะมีผงวิเศษหัวใจสัตว์ นะครับผงวิเศษยังก่อเพชรแล้วก็ผงวิเศษ5ประการอันประกอบด้วยแก่ผงอิทิเจผงปัทมัง ผงมหาราชผงตีนิสิงเหแล้วก็ผงพุทธคุณนะครับ ก็ผสมรวมๆกันไปนั่นแหละ นะครับแต่เขาก็คนส่วนใหญ่ก็จะ ออกไปรักษาโรคหลวงพ่อปานท่านเป็นพระหมอนะฮะ หลวงพ่อปานท่านเป็นพระหมอ นะครับเป็นพระดินเผาเนาะเป็นพระดินเผาก็จะมีทั้ง สีอ่อนสีเข้มก็ว่ากันไป นะครับก็มีทั้งสีอ่อนสีเข้มนะครับก็เคยเห็นทั้งสีอ่อนสีเข้มเหมือนกัน นะครับเนาะฉะนั้นนะครับพระเครื่องหลวงพ่อปานเนี่ยผมสรุปให้ฟังเลยนะว่าเด่นทางไหนพระเครื่องหลวงพ่อปานนี่เด่นทาง เมตตามหานิยมโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีสุขภาพดี อายุยืนยาวสุขภาพดีก็ต้องมีอายุยืนยาวอยู่แล้วครับ นะครับ นะส่วนจะเป็นพิมพ์ไหนนี่ก็มีพิมพ์ไหนห้อยไปนะครับ ถ้าพูดตรงๆนะ มีพิมพ์ไหนห้อยไปเถอะ นะครับขอให้มีใช้มีห้อย นะครับผมพูดรวมๆนะครับผมพูดรวมๆเนาะ นะครับ บางท่านก็บอกว่าต้องหาแต่ครุฑอย่างเดียวเงี้ยนะครับไม่มีครุฑทำไงฮะนะครับจะได้ทรงนกมาเงี้ย ก็ห้อยนกแหละครับ เนาะมีโอกาสนะครับบุญภาวาสนาส่งอาจจะได้ครุฑมาห้อยอย่างที่สมใจปรารถนาก็ได้ นะครับแต่ก็เอาที่สบายใจนะเอาที่สบายใจสรุปสุดท้ายก็ที่สบายใจนั่นแหละ หลวงพ่อปานทรงไก่เลี่ยมเงิน นะครับพระดูมันดูง่ายดิ นะครับองค์นี้ เป็นเสือ พระวงศ์ นะครับนี่เป็นเสือหลวงพ่อวงฮะ ผมพูดตรงๆนะ ผม ไม่ค่อยรู้หรอกว่า เขาแยกแยะพิมพ์อะไรกันยังไง นะครับผมไม่ค่อยรู้แต่เขาบอกผมว่านี่คือเสือหลวงพ่อวงรุ่น2นะครับ เซียนใหญ่ที่ผมไปได้มาเนี่ย นะครับเขาบอกผมว่านี่คือเสือหลวงพ่อวงรุ่น2หลวงพ่อวงเนี่ยนะครับ สร้างเสือเนี่ยสร้างครั้งแรกในปี 2501 หลวงพ่อวงนะครับวัดปริวาสนะครับหลวงพ่อวงวัดปริวาส นะครับ กรุงเทพมหานครนะฮะ นะครับ เหตุผลนะฮะที่ท่านต้องสร้างเสือเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าหลวงพ่อวงเนี่ยถ้ามีความเลื่อมใสในตัวหลวงพ่อปานวัดคลองด่านเป็นอย่างมาก ท่านจึงได้สร้างวัตถุมงคลนะครับที่เป็นรูปเสือ นะครับแต่สร้างเป็นเนื้อโลหะ นะครับ ก็ สร้างครั้งแรกนี้ปี01นะครับแล้วก็ได้สร้างมาเรื่อยๆจนถึง6รุ่นนะครับในปี19นะครับ เนาะ ก็หลวงพ่อวงท่านจะสร้างจนกว่าเสือจะสามารถกระโดดออกจากบาทได้ประมาณนั้นแหละมั้งนะครับเขาบอกว่าเสือสามารถกระโดดได้อะไรประมาณนั้นแหละ นะครับแล้วก็ หลังจากที่เสือกระโดดขึ้นได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธี นะครับเสือพระวงเนี่ยพุทธคุณโดดเด่นนี่คือทางมหาอำนาจ นะครับทางมหาอำนาจ นะครับเสือตัวนี้สวยนะ มีคนถามเช่าผมอยู่ แต่ผมพูดตรงๆผม จะขายถูกผมก็เกรงใจเขาเป็นเซียนใหญ่ จะขายแพงก็กลัวเขาไม่ซื้อ <laughs> สรุปสุดท้ายก็เลยไม่ได้เปิดให้แล้วครับนะครับผมบอกโอ้ยไม่ได้เปิดให้นะครับ แต่เราก็ คือยังไงล่ะ คือเราเป็นคนแบบเล่นแบบสบายๆนะผมก็เลยแบบไม่ค่อยอะไรมากมาย นะครับ เสือพระวงศ์ นะครับ วัดปริวาสกรุงเทพมหานคร ลองหาใช้ดูนะครับเสือพระวงศ์ก็ดีนะครับเสือพระวงศ์ก็ดี นะครับถ้ามีหลายรุ่นนะครับถ้ามีหลายรุ่นนะก็ดูธรรมชาตินี่แหละดูธรรมชาติความเก่าด้วยนี่แหละ นะครับตัวนี้ก็สวยดีนะครับไม่ค่อยเจอฮะเสืออย่างนี้ไม่ค่อยเจอ นะครับส่วนใหญ่เจออีกแบบนึงนะครับแบบนี้สวยดี นะครับเสือพระวงศ์วัดปริวาสกรุงเทพมหานคร นะครับ เด่นทางมหาอำนาจ นะเด่นทางมหาอำนาจ <coughs> ได้อะไรมาอีกอ่ะ โอ้ยอันนี้ หลวงพ่อมุมนะครับหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับปี17นะครับหลวงพ่อมุมท่านก็เป็นเกจิที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะหลวงพ่อมุมนี่วัตถุมงคลท่านนี้มีราคา นะครับพระสายทางนั้นนี่สายเหนียวสายเมตตานี่สุดยอดเลยนะฮะนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อมุมฮะหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอ นะครับพระโป้นี่พระโป้ฮะเขาเรียกว่าพระโป้พระโป้นี่เป็นพระกุเดียวกับหลวงพ่อโตบางกระทิงนะครับใช้แทนกันได้นะ ใช้แทนกันได้สายเหนียวคงกระพันชาตรีเหมือนกันพระโป้นะครับนี่พระโป้ นะครับเขาเรียกว่าพระโป้นะครับ องค์นี้ หลวงพ่อตาบ เหรียญเสมาพ่อตาบวัดมะขามเรียงจังหวัดสระบุรีครับ นะครับโอ้ยเหรียญนี้สวย นะ คือจะถามผมเลยว่าเขาเล่นราคาอะไรกันเท่าไหร่ ผมไม่รู้หรอก นะครับแต่ผมรู้แค่ว่าเหรียญสวยเหรียญไม่สวยเหรียญอะไรประมาณนั้นแหละ หลวงพ่อตาบก็เป็นเกจิท่านหนึ่งนะครับที่ชาวสระบุรีนับถือค่อนข้างมากนะครับนี่เนี่ยนะผมไม่แน่ใจว่าเหรียญนี้ปี15หรือเปล่าหรือเหรียญปีอะไร นะครับแต่น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะน่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมเข้าใจว่างั้นแหละเหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียง นะครับหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงท่านโด่งดังอยู่นะครับโด่งดังอยู่ นะครับ องค์นี้รูปถ่าย พระดิ่ง นะครับรูปถ่ายพระดิ่งบางวัวฉะเชิงเทราฮะนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อดิ่งนะครับหลวงพ่อดิ่งนี่ก็เก่งมากนะครับหนุมานพ่อดิ่งนะครับคงไม่มีใครไม่รู้จักหนุมานหลวงพ่อดิ่ง นะครับวันนี้ก็ได้พระมาประมาณนี้ครับได้พระมาไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ ก็ คงจะเล่าให้ฟังอยู่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ นะครับคลิปนี้ก็ ขออนุญาต จบเพียงเท่านี้ก่อน นะฮะ อย่างแรกแล้วนะครับผมนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับในการติดตาม นะครับในการติดตามในการ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกๆท่านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะยังไงก็ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับกด Subscribe ก็กดครั้งเดียวพอนะไม่ต้องกดหลายครั้งนะครับ กดหลายๆครั้งเดี๋ยวจะเข้าเดี๋ยวจะออกนะครับกดครั้งเดียวก็พอ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังด้วยนะฮะ นะครับคลิปนี้นะครับเซียนตัวใหญ่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน เจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองขอขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ